จะไปขอ แต่น้องคนดีตั้งฟ้ารอ
ใกล้ๆ ครับตอนนี้ เราอยู่ที่ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับหรือว่าย่าโมนะครับ ก็ มากราบขอพรท่านท้าวสุรนารีนะครับ วันนี้เป็นวัน เป็นงานวันแห่งชัยชนะท่านท้าวสุรนารีครับ วันนี้ก็จะมีงานนะมีงานบริเวณลานย่าโมครับ ขอให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับลานย่าโมนะ
ลองนั่ง
วันนี้นะครับก็
ตกกระตะวันหัวใจยังมันไทย
เป็น เทศกาลนะครับ
เวลาที่พันษารักถึงคนเก่า
วัน ประกาศชัยชนะท่านท้าวสุรนารีนะ
เราแต่เด้อเราสิว่าอยากเล่า
ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
อยากเล่าอยากเล่าอยากเล่าเป็นเฮเศร้ามัน
นี้ก็จะเป็น อนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีนะครับ
อยากน้องที่จะทำอุ่น
หรือว่าคุณย่าโมนะครับ
น้องเพลงหัวใจ
วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาสักการะบูชานะครับท่านท้าว
น้องเพลงหัวใจทำหัวใจจ้า
สุรนารีนะครับ หรือว่าคุณย่าโมนั่นเองนะตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คนะครับ อยู่ใจกลางเมืองนครราชสีมานะครับ วันนี้เราจะไปเดินดูงานนะครับ ก็จะเหลืออยู่3วันนะครับ3วันนะสำหรับงานย่าโมนะครับ ถึงวันที่3นะเพื่อนท่านใดที่ยังไม่ได้มานะครับ อยู่ใกล้อยากจะมาก็มาเที่ยวกันได้ครับผม ครับเดี๋ยวเราไปเดินดูงานที่อื่นๆกันครับ
แล้วก็เดี๋ยวอีกแก้วหนึ่ง อันนี้ของน้อง อันนี้ของน้อง แล้วก็ของน้องอีกแก้วหนึ่ง อันนี้ของน้อง ใส่แล้ว
นี่ไม้10 บาทเนี่ย แตงโมช็อกโกแลต กล่อง25 บาทครับ อันนี้ไม่ได้ขายนะโชว์ น้ำแตงโมน้องอีฟครับ
เราได้เลยนะคะ4ขวด50 บาทค่ะพี่ขาได้หมุนวงล้อด้วยนะ เบอร์ได้เลยจ้ะจ่ายแล้วลูก กับรสชาติใหม่สไตล์เกาหลีนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะช่วงนี้ค่ะนะคะ เราก็มีกิจกรรมพิเศษด้วยนะคะผ่านไปแล้วอีกหนึ่งคืนค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยการเล่นกิจกรรมต่างๆเลย ลองดื่มรสชาติใหม่สไตล์เกาหลีเนี่ยสำหรับรสชาติฮันนี่เลมอนโซดาค่ะนะคะใครที่
รับตังค์ก่อนครับ เนี่ยครับมีการ์ตูนมากินด้วยนะ <laughs> กบเคโล พี่เป้ทำบุญด้วยครับ พี่เป้ทำบุญยายด้วยนะครับนะ โอ้น่ากินจริงเลยครับตัวเท่าไหร่วะ ฮะ3 ตัว 100นกกระทาปั่นนี่น่ากินมากเลยครับ กินมากๆเลยครับ นกครับนก นะครับ น่ากินมากๆเลยครับหมึกสายครับ อันนี้ไม้เท่าไหร่พี่ โอ้โหนี่นะครับขอดูหน่อยนะครับ เนี่ยครับ50 บาท ไม้เนี่ยเท่าไหร่นะ ขายเป็นขีดเหรอ
ขายเป็นขีดครับพี่
อ๋อนึกว่าขายเป็นไม้ครับ
นั่งตื้นกว่านอก ที่ลาดเดียวอิ่มแล้วล่ะ เพชรมัน นานๆเพชร ล้างตัวไปครับ ไปล้าง แต่มันตรงนั้นนะเพื่อน
เนี่ย100 บาท
น้ำทองเนี่ย
แถวไหน รอบนี้ก็ขอมาพิเศษสำหรับคนสวยสาวสวยตัวหล่อโคราชบ้านทุกคนเลยเด้อ ตั้งอยู่คอยไป
นะครับเราขายเพียงพันละ20 บาทเท่านั้นนะครับตู้เย็นก็20นะครับรถจักรยาน
20 บาท
พัดลม
20 บาท
ตะกร้า
20 บาท
ตะกร้าถังแมว
เกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อง กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาเราโอเสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากพูดดอกโอเสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากพูดดอกโอ้ของคุณรูปหล่อ เลือกหูสิเลือกหูสิโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้โอ้ละนะ ลืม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 หัวสิบเฮ้ยลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เฮ้ยเฮ้ย ด้านหลังว่ายังไงจ๊ะ
ที่เราตื่นมา ก็เพราะว่าดี หวังดีครับผม
ไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้หลายใจ แต่ผัวใครใส่มาโลกก็ผัว
นั่นน่ะสิ
อยากบอกให้รู้ สันดานแต่ผัวชาวบ้านมันน่ากิน ไม่ก็น่าอีทอยู่เนาะ
12ดูนะดูนะครับไปต่อ เบอร์2เท่าไหร่เอ่ย14